สองเรื่องเด่นในวันนี้โครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สอง เตรียมที่จะเข้าที่ประชุมครม.จับตาว่าจะเดินหน้าได้หรือไม่ หรือจะเลื่อนออกไปอีก อันนี้ก็ต้องติดตามค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือวันนี้เงินเข้าแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางค่ะล่าสุดนะคะ วันนี้จับตาการประชุมครม.กระทรวงการคลังจะชงครม.ในวันนี้นะคะนำโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองสำหรับกลุ่มตกหล่นเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งในส่วนของเฟสสองกลุ่มตกหล่นหากลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน บาท รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะเปิดช่องทางให้ได้รับสิทธิ์ด้วยเช่นกัน วันนี้ก่อติดการประชุมครม.ชงโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองมาหรือไม่ก็ต้องติดตามค่ะแต่ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ หากเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วในเฟสที่หนึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีค่ะ ซึ่งอาจจะเติมเงินสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาท หรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินแบบไม่ต้องลงทะเบียนเลย ส่วนจะเป็นวงเงินเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมหรือไม่ หนึ่งพัน สองพัน เหมือนกับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่สองหรือไม่ เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามค่ะวันนี้ก่อติดการประชุมครม.จับตาโครงการคนละครึ่งพลัสคลังจะชงเข้าที่ประชุมครม.เคาะโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองให้กลุ่มตกหล่นวันนี้ได้หรือไม่ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก ไหนใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งพลัสบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ